มือนี้มาถึงในเด้อพี่น้องเด้อวัดอันนี้พันวาวัดไรแตงทองเนาะกันทุบบ้านท่าเอิ่นว่าวัดไฮแตงไฮแ,แตงทองวัดไฮแตงทองพันวาเนาะพามาเบิ่งพี่น้องสิมี่ยังไงมาเบิ่งแล้วเลาะไปเลาะมาแล้วก็ไปกราบสักการะบูชาซะกอ่อน มีเเต่าใหญ่เดุพี่นอ้องวยพามาหลอดทองเตมามันนี้มันนี้มาถอหลอดทองเต่าใหญ่ามาเห็นแล้วกันหายขอหายเข็นหายแป่นยาโลค่าได้บ้างีหมนีน่ความสุขก,กายสบายใจความสุขความเจริญไหลหลังทางเทก็มาด้วยอายุมันอายุยืนคือเต่าเนี่ยดุพีโนเด้วันนี้สาธุสาธุ